ภาพยนตร์เรื่องอาจารย์ใหญ่นั้นไม่ใช่ภาพยนตร์ที่เรา ไปล้อเลียนหรือไม่ไปกระทำการลบหลู่ใดๆทั้งสิ้น บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าอาจารย์ใหญ่หมายถึงใครหมายถึงอะไร อาจารย์ใหญ่หมายถึงการทำกุศล ครั้งสุดท้ายในชีวิต การทำโดยการมอบร่างกายอุทิศร่างกายให้กับโรงพยาบาลหลังจากที่สิ้นชีวิตไปแล้ว ขอยืนยัน100%เลยว่าเราไม่ได้มีการลบหลู่แม้กระทั่งฉากบางฉากที่เราจะเข้าไปถ่ายจะต้องมีห้องที่อาจารย์ใหญ่ท่านนอนเรียงรายอยู่บนเตียง เราก็จะมีม่านกั้น ส่วนที่เราจะเห็นมีร่างของการศึกษาที่มี ภาพของการศึกษา มีนิสิตแพทย์ นักศึกษาแพทย์ไปผ่าศพหรือไปตรวจศพหรือไปอะไรนั่นก็เป็นร่างที่เราทำขึ้นมาทั้งนั้น ไหนลองทำสิ
เฮ้ย ลองจับดูดิไหม
เฮ้ย ทำอะไรของแกวะ
เฮ้ย กลัวก็เอาผ้าปิดดิจะได้ไม่เห็น
ไหม
เปิดหน้าอาจารย์ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขายังไม่ให้เปิดหน้าอาจารย์นะเว้ย
รันณัฐมนการศินิกรโชติค่ะ ในเรื่องอาจารย์ใหญ่นะคะรับบทเป็นไหมค่ะ ซึ่งเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 ด้วยพื้นฐานนิสัยแล้วเนี่ยไหมเขาเป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไป นักศึกษาวัยรุ่นสดใสธรรมดา แต่ว่าด้วยเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยทำให้ตัวเขาเปลี่ยนไป กลายเป็นคนที่นิสัยค่อนข้างที่จะแบบวิตกกังวล แล้วก็เหมือนหวาดระแวง แล้วก็เหมือนแบบตัวคนเดียวโดดเดี่ยวแล้วก็ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยอะไรกับใครเท่าไหร่ในแต่ละครั้งที่เราจะเข้าไปในห้องเรียน ที่มีท่านอาจารย์ใหญ่นอนอยู่ เราจะต้องถือพวงมาลัยมาไหว้ท่าน ตัวเราเองนั้นก็ถือพวงมาลัยมาแล้วก็แขวนที่เตียง นอกจากนั้นก็ยังมีการไหว้พระด้วย ไหว้พระก่อน แล้วก็จะมีการไหว้ท่านอาจารย์ใหญ่ แล้วก็ เหมือนเราต้องสำรวมทุกครั้งอะค่ะในขณะที่อยู่ในห้อง